นี่ไงได้หลายต้นตรงนี้นะ
ติดกัน
นู่นน่ะตรงนี้ ต้นนี้ไม่ได้ต่อไง แต่ พริกอะไรนะนี่
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูสวน
สามต้นพอ ต้อง พวกนี้ต้องเอาดินคอยเอาดินมูนมันไว้
เดี๋ยวให้มัน
เป็นทรายแล้วมันโดนน้ำมันโละโละโละออกตูดมันเลย
ให้มันตั้งต้นได้ก่อน
อีกสองต้น
แล้วมะละกอมาไว้ในถังนี้แล้ว เดี๋ยวก็เอาไปปลูกอีกไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวหาที่ปลูกต้องหาที่มันไม่ค่อยชุ่มน้ำพอ
มะละกอฮอลแลนด์นี่
ป้า
ป้าแกมาหว่านไว้ไง วันนั้นแกมารดน้ำนี่ไง ไอ้ชะอมนี่ สองต้นนี้นี่ถ้าแตกกอขึ้นมานี่ เจียวไข่สบายเลยนี่
นี่ขนาดนี้ยังถี่นะ
นี่อันนี้กำลังออกเลยนี่
เออ
ดอกยังไม่บานเลยเนี่ย มันมองมันยังไม่เป็นลูกเท่าไหร่นะ มันดอกมันยังไม่บานเลย
เออ แต่ติดหมดแล้วเนี่ย เนี่ยมีสี่ห้าอันเห็นไหม จุ่มหนึ่งอะแล้วตัวผู้มันบานแล้วมันจะเกสรมันจะนำเกส
นี่นี่นี่ ว่าทำไมมองไม่ค่อยเห็นมันเล็กนิดเดียว
เออมันจะเป็นขนขึ้นมาเลย ก้านมันนะ
ลูกน้อยๆ ตอนนี้เริ่มเห็นเยอะเลยนะ
เออ
วันก่อนยังไม่ค่อยเห็น
เต็มเลยอ่ะ เรามองไม่เห็นมันเองอ่ะ
ดูอันนี้นี่ ใบใหญ่ๆนะ
คืออันเนี้ยคือใบอ่อน อันเนี้ยคือใบใหญ่ละ
ใช่ ดินมันก็ปนทรายนะตรงนี้นะ
เออ